สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องโรคตาที่ควรรู้ ก่อนอื่นขอพูดเกี่ยวกับกายวิภาคหรือส่วนประกอบของตา ด้านหน้าคือหนังตาหรือเปลือกตา ทำหน้าที่ป้องกันพยานอันตรายต่างๆให้กับลูกตา ด้านหลังของหนังตาจะมีเยื่อบุตา ถ้ามีการอักเสบ จะเกิดมีอาการตาแดงเคืองตาคันตา ถัดเข้ามาด้านในก็คือ กระจกตาซึ่งเป็นส่วนหน้าสุดของลูกตา กระจกตาเป็นเนื้อเยื่อเป็นแผ่น บางใส ลักษณะคล้ายชาม ทำหน้าที่หักเหแสงให้ไปโฟกัสที่จอประสาทตา ทำให้เห็นภาพชัด ถ้ามีความผิดปกติ เช่น กระจกตาแห้งหรือมีแผลที่กระจกตาจะทำให้ตามัวลง ถัดเข้ามาด้านในด้านหลังม่านตาคือเลนส์แก้วตา เป็นเลนส์นูนใสทำหน้าที่หักเหแสง คล้ายๆกับกระจกตา โรคของเลนส์แก้วตาก็คือต้อกระจก ถ้าเป็นต้อกระจกเลนส์แก้วตาที่เคยใส จะเกิดการขุ่น ทำให้เห็นภาพไม่ชัด ด้านหลังเลนส์แก้วตาจะมีวุ้นตา มีลักษณะเป็นเจลใสทำหน้าที่ให้ตาคงรูปอยู่ได้ ถ้ามีการเสื่อมของวุ้นตาจะมีอาการเห็นจุดหรือเส้นลอยไปลอยมาหรือเห็นแสงแวบๆ ด้านในลูกตาส่วนหลังจะบุด้วยจอประสาทตา ซึ่งทำหน้าที่รับภาพและส่งสัญญาณภาพไปยังสมอง ในจอประสาทตาจะมีเซลล์รับภาพจำนวนมากประมาณ100 ล้านเซลล์ต่อ 1 ลูกตา เซลล์รับภาพเหล่านี้จะมีเส้นประสาทเล็กๆ ไปรวมกันที่ขั้วประสาทตา ยาวไปถึงสมอง ผ่านทางเส้นประสาทตา ซึ่งเป็นเส้นประสาทสมองเส้นที่สอง โรคของเยื่อบุตาที่พบบ่อยที่สุดคือต้อลม ต้อลมมีลักษณะเป็นตุ่มนูนขึ้นมาอยู่ชิดกระจกตาดำทางหัวตาและหางตา ถ้ามีการอักเสบจะมีอาการตาแดงเคืองตาคันตา ก็ต้องรักษาโดยใช้ยาหยอด การป้องกันต้อลมไม่ให้เป็นมากหรือไม่ให้อักเสบทำได้โดยหลีกเลี่ยง แดดลมฝุ่น ถ้าออกข้างนอกก็ต้องใส่แว่นกันแดดกันลมกันฝุ่น ถ้าป้องกันไม่ดีก็จะลามเข้าตาดำเป็นต้อเนื้อ ต้อเนื้อก็คือต้อลมที่ ป้องกันไม่ดีมีลามเข้าไปในตาดำ ถ้าเป็นน้อย ตามในรูป จะไม่มีอาการ ตามัวลง แต่อาจมีการอักเสบ แดงเคืองคัน ถ้ามีการอักเสบก็สามารถใช้ยาหยอดตารักษาได้ ถ้าเป็นน้อยขนาดนี้ก็ไม่อันตรายไม่จำเป็นต้องทำผ่าตัด แต่ในกรณีผู้ป่วยบางคน ที่มีอาการอักเสบบ่อยๆหรือมีปัญหา ขาดความมั่นใจในการเข้าสังคมมีคนทักบ่อย ก็สามารถทำการลอกออกได้ ถ้าต้อเนื้อเป็น มาก จะบังสายตาทำให้ตามัวลง ก็ต้องทำการรักษาโดยการผ่าตัด การผ่าตัด ทำได้โดยลอกออกโดยวิธีธรรมดาวิธีนี้มีข้อเสียคือ หลังลอกจะมีโอกาส เป็นขึ้นมาใหม่ได้มาก และถ้าเป็นขึ้นมาอีกที การลอกครั้งต่อไปจะทำได้ยาก ดังนั้นวิธี ลอกต้อเนื้อที่ดีที่สุดก็คือ ลอกต้อเนื้อออก และ ใช้วิธีปลูกเยื่อบุตา ทำได้โดยเลาะเยื่อบุตาส่วนบนของกระจกตา และย้ายมา เย็บ ปิดกับ ตาขาวบริเวณที่ลอกต้อเนื้อออกไป วิธีนี้โอกาสที่จะเกิดเป็นใหม่น้อยมาก ต้อกระจกเป็นโรคตาที่พบบ่อยในคนสูงอายุ สาเหตุเป็นจากการเสื่อมของเลนส์แก้วตา ทำให้เลนส์แก้วตาที่เคยใสมีการขุ่นเป็นฝ้า ทำให้เกิดอาการตามัวลงมองไม่ชัด ต้อกระจกถ้าเป็นน้อยยังไม่มีอาการตามัวหรือมัวไม่มากก็ยังไม่จำเป็นต้อง รักษาทำผ่าตัดใช้วิธีสังเกตอาการไปก่อน แต่ถ้าเป็นมากจนไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ เช่น มีตามัวจนขับรถไม่ได้ หรือ ไม่สามารถจะอ่านหนังสือตัวเล็กๆได้ก็จำเป็นต้องทำผ่าตัด ถ้าปล่อยทิ้งไว้ไม่รักษา จะทำให้ต้อกระจกเป็นมากจนสุก มีอันตรายเพราะอาจมีต้อหินแทรกขึ้นมาได้ ทำให้ตาบอดได้ในที่สุด การรักษาต้อกระจกทำได้โดยการผ่าตัดลอกต้อกระจกและใส่เลนส์แก้วตาเทียม ซึ่งมี2วิธี คือ วิธีผ่าตัดแบบแผลใหญ่และแผลเล็ก การผ่าตัด แบบแผลใหญ่ทำได้โดยเปิดแผลขนาด ประมาณ1เซน เอาต้อกระจกออกและใส่เลนส์แก้วตาเทียมเข้าไปแทนที่ วิธีนี้มีข้อเสียคือ แผลหายช้าต้องใช้เวลาพักฟื้นนาน ประมาณ 1-2 เดือน จึงสามารถ ทำงานได้ตามปกติ ยกของหนัก หรือ ออกกำลังตามปกติได้ วิธีที่ดีกว่าก็คือผ่าตัดแบบแผลเล็ก ทำได้โดยเปิดแผล ที่ขอบตาดำขนาดประมาณ 3 มิล แล้วใส่เครื่องมือสลายต้อกระจกซึ่งมีลักษณะเป็น เข็มเล็กๆเข้าไปในแผล ไปสลายต้อกระจกและดูดเอาเศษเลนส์ออกมาจนหมด แล้วใส่เลนส์แก้วตาเทียม ในรูปเป็นการใส่เลนส์แก้วตาเทียมแบบพับได้ แบบนิ่ม จะทำการพับเลนส์และดันเลนส์ ก็ไป ขยายตัว ด้านใน การผ่าตัดแบบแผลเล็กมีข้อดีคือแผลหายเร็ว ใช้เวลาพักฟื้นไม่นาน ประมาณ 3-4 วันก็สามารถ ใช้สายตาทำงานได้ตามปกติ ต้อหินเป็นโรคตาต้อที่อันตรายที่สุด ถ้าไม่รักษาจะทำให้ตาบอดได้ คนไข้ที่เป็นต้อหินส่วนใหญ่จะมีความดันลูกตาสูง ความดันลูกตาที่สูงขึ้น จะไปทำลายเซลล์ประสาทตา ทำให้เห็นแคบลงตามัว จนตาบอดในที่สุด ต้อหินถ้าแบ่งตามโครงสร้าง จะมี2ชนิดคือชนิดมุมเปิด และมุมปิด ต้อหินถ้าเริ่มเป็นจะยังไม่แสดงอาการอะไร ยังมองเห็นชัดดี เห็นกว้างเป็นปกติ ถ้าเป็น มากขึ้นนานขึ้น จะมีการทำลายของเซลล์ ประสาทตา ทำให้เห็นแคบลง จะเริ่มแคบลงทางหัวตาก่อน ขั้วประสาทตาจะลึกเกินปกติ ถ้าไม่รักษาจะเห็นแคบลงเรื่อยๆ จนตาบอดในที่สุด การรักษาทำได้โดย 1. ใช้ยาหยอดตาลดความดันตา ถ้าเป็นมากอาจจะต้องใช้ยาทานร่วมด้วย 2. ฉายแสงเลเซอร์ ในกรณีที่เป็นต้อหินชนิดมุมปิด แสงเลเซอร์จะไปทำให้เกิดรูที่ม่านตา ทำให้น้ำในลูกตาถ่ายเทได้ดีขึ้น ถ้าใช้ยาและฉายแสงเลเซอร์แล้วความดันลูกตายังสูง ก็ต้องทำผ่าตัด การผ่าตัดก็คือทำให้เกิด ช่องให้น้ำในลูกตาถ่ายเทออกได้เพื่อลดความดันลูกตา ต้อหินเป็นอันตรายมาก จึงควรที่เราทุกคนจะได้รับการตรวจตาอย่างสม่ำเสมอ พร้อมกับวัดความดันตา คนที่อายุต่ำกว่า 40 ปีควรจะตรวจทุก 2 ปี ถ้าอายุเกิน 40 ปีจะมีโอกาสเป็นต้อหินมากขึ้น ควรจะตรวจตาวัดความดันตาทุกปี วุ้นตาเสื่อมเป็นโรคตาที่พบบ่อยมาก โดยเฉพาะในคนสูงอายุที่มีอายุมากกว่า 40 ปีขึ้นไป แต่ในคนอายุน้อยก็พบได้ โดยเฉพาะคนที่มีสายตาสั้นมาก จะมีวุ้นตาเสื่อมได้เร็วกว่าปกติ วุ้นตาคนเราปกติเป็นเจลใสอยู่ในลูกตา ถ้าอายุมากขึ้นจะมีบางจุดที่เป็นตะกอน ทำให้มีอาการเห็นเป็นจุดหรือเป็นเส้นลอยไปลอยมา จะเห็นชัดถ้าอยู่ในที่สว่าง เช่นมองท้องฟ้า หรือมองฝาผนังในห้องสว่างๆ เมื่อวุ้นตาเสื่อมลงจะมีการหดตัวของวุ้นตา ดึงจอประสาทตาทำให้เกิดการระคายเคืองของจอประสาทตา อาจมีอาการเห็นเป็นแสงแวบๆร่วมด้วย ถ้ามีอาการแบบนี้ก็ต้องมาพบแพทย์ เพื่อทำการตรวจจอประสาทตา ว่ามีแผลฉีกขาดที่จอประสาทตาหรือไม่ ถ้าพบว่ามีแผลฉีกขาดที่จอประสาทตา จักษุแพทย์จะทำการฉายแสงเลเซอร์ เพื่อปิดแผลให้สนิท ถ้าไม่รักษาไม่ทำเลเซอร์ น้ำในลูกตาจะเซาะไปใต้จอตาทำให้เกิดเป็นจอตาหลุดลอก ถ้ามีจอตาหลุดลอกแล้วไม่ได้รักษาจะทำให้ตาบอดในที่สุด การรักษาจอตาหลุดทำได้โดยการผ่าตัดเลเซอร์จะไม่ได้ผล ผลหลังผ่าตัด จะไม่ดีเท่ากับมาทำการรักษาโดยเลเซอร์แต่เนิ่นๆ ถ้ามีอาการแบบนี้จึงควรพบจักษุแพทย์ โรคจอประสาทตาเสื่อม จะเกิดขึ้นบริเวณจุดศูนย์กลางของการมองเห็นหรือแมคูลา แบ่งออกเป็น2ชนิดคือชนิดที่1แบบแห้ง แบบนี้จะไม่มีการรั่วซึมของเส้นเลือดบริเวณแมคูลา จะมีอาการตามัวแต่ไม่มากเท่าแบบที่2การรักษาทำได้โดย กินทานยาวิตามิน เพื่อป้องกันไม่ให้จอประสาทตาเสื่อมลง และ มาตรวจตากับจักษุแพทย์ตามนัดเป็นระยะ ชนิดที่2คือจอประสาทตาเสื่อมแบบเปียกหรือบวมน้ำ ถ้าเป็นชนิดนี้จะต้องทำการรักษาโดยฉายแสงเลเซอร์ หรือฉีดยาที่ลดอาการบวมของจอประสาทตา ถ้าไม่รักษาจอประสาทตาจะบวมมากขึ้นและอาจมีเลือดออก ใต้จอตา ทำให้มัวมาก โรคเบาหวานขึ้นจอตา ในคนที่เป็นเบาหวานถ้าเป็นนานเกิน5ปีจะมีโอกาสเป็นเบาหวานขึ้นจอตาได้ ถ้าเป็นน้อยจะยังไม่มีอาการอะไรยังมองเห็นชัดดี ถ้าเป็นมากขึ้นจะมีอาการบวมของจอประสาทตา มีเลือดออกในวุ้นตาทำให้ตามัวลง ถ้าไม่รักษาตาจะบอดในที่สุด คนที่เป็นเบาหวานจึงต้องได้รับการตรวจตาอย่างสม่ำเสมอ ทุก6เดือนหรือ1ปี ถ้าพบว่าเป็นเบาหวานขึ้นจอตาจะได้ทำการรักษาก่อน การรักษาทำได้โดยฉายแสงเลเซอร์ หรือฉีดยา ที่ลดอาการบวมของจอประสาทตา เราสามารถทำการทดสอบสายตาด้วยตนเองได้ โดยใช้แผ่นทดสอบสายตามองใกล้ วิธีทดสอบคือถ้ามีแว่นมองใกล้ก็ให้ใส่แว่นก่อนทำการทดสอบ ปิดตาซ้ายใช้ตาขวาอ่านตัวเลขโดยถือแผ่นทดสอบห่างจากตาประมาณ1ฟุต ถ้าอ่านตัวเลขแถวล่างสุดได้ถูกหมดแสดงว่าสายตาปกติ ได้คะแนน20 ส่วน 20 ปิดตาขวาทำการทดสอบตาซ้าย ถ้าไม่สามารถอ่านตัวเลขแถวล่างสุดได้แสดงว่าตามัว ต้องทดสอบต่อโดยใช้ตาขวาและซ้ายมองผ่านกระดาษแข็งที่เจาะรูเล็กๆหรือพินโฮ ถ้าอ่านได้แสดงว่ามีปัญหาเกี่ยวกับสายตา ต้องใส่แว่นหรือเปลี่ยนแว่นจึงจะเห็นได้ชัด แต่ถ้าอ่านไม่ได้ ต้องไปพบจักษุแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุและทำการรักษา